พาลูกๆมาด้วยค่ะ ทาแม่จนรับเนาะ ใช่ไหม กลับบ้านเนาะบัดนี้เนาะ หือ ป่วนผู้นอนถ่าก็มี เอ้ยได้เมื่อแล้วได้เมื่อแล้วไปไปไป ได้เมื่อแล้วได้เมื่อแล้วนะ รอจนเมื่อยเลยเหรอคะ เดี๋ยวได้กลับแล้วแม่นี่ขี้โมดูดูไป นั่งบึกแกงมาแกงละมันนี่แกงอ้อมมันนี่บึกคือวะ มื้ออื่นพอละได้แกงนี่ ฮะ แต่เมื่อแม่ ทุกครั้งที่มาแม่ก็เว่าอยู่นั่นบ่สันบ่ อู้อู้อู้เพิ่นว่าไปไปไปแม่สิพาเมื่อเนาะ พาเมื่อพาเมื่อนะคะปัว โอ้ยอยากเมื่อแห้งเพิ่นอยากเมื่อเด้อค่ะนี่ถามมาดามถาแล้วถาอีกปะ แม่สิพาเมื่อดอก อย่า ก่อน แม่ให้อยู่นี่เด้อสันเด้อ เอ้ยเนาะอ๋ออ๋อ เจนะคะ โอ้ยอยากลงบะ อยากลงบะ อ่ะเดี๋ยวแม่ให้ลงตัวหนึ่งเอาไหม ใส่กุญแจใส่กุญแจก่อนกุญแจขึ้นเป็นนี่ เดี๋ยวแม่ใส่กุญแจก่อนนะลูก อยากลงบะไปแม่ให้ลงไป ตัวนี้มัน อ่ะ มิตรภาพที่ดีตัวนี้ว่าไปให้ลงก่อน อยู่นี่เด้อบ่ต้องเมื่อเด้อเอาเด้อจัดการไป แน่เห็นไหม ลงไปลงไปพวน เออ พวน รักแพงกันไว้บ่ฮะป้อมแปมป้อมแปมป้อมแปมโอ้คิดฮอดหลายสิเมื่อแล้วสิเมื่อแล้วเด้อค่ะเด้อ เออนี่เพิ่นคิดฮอดกัน โอ้ย เจ้าจะมาขยองขยงข่อยก็เจ็บเด้อ อือ หยุด หยุดเลยนะ เธอหยุดเลยเธออ่ะ บอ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  บ่ให้ลงหรอกขี้ดื้อ ไปบัดนี้ไหมทีมใจไหลไว้นี่เนาะใจไหล ฮะ ป้อมป้อม เงือกกันเด้อ บัดชอ ชัดชอ ชิมลูกไว้อยู่นี่บ่วะ เรากลับกันดีกว่ามืดค่ำแล้วเนี่ย วันนี้วันอันนั้นด้วย โอ้บรรยากาศบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย ถนนกับถนนดินแดงเห็นปะคะ เดี๋ยวถ่ายถนนก่อน ให้ดูบรรยากาศบ้านนอกบ้านนาเด้อค่ะเด้อผู้ใดอยากอันมาอยู่เป็นเคยแถว แถวบ้านมาดามเด้อก็จะเป็นนั่นนี่แหละค่ะ อันนี้คือเขาไถถนนมาใหม่นะคะ เนี่ยเขาไถถนนให้มันใหญ่ขึ้นนะคะ เนี่ย ประมาณนี้นะคะ นี่แถวนี้ก็จะเป็นที่นามาดามหมดเลยนะคะ พาลูกๆมาเล่นเนาะอันนี้คือ บ้านพี่สาวเนาะ เสาไฟฟ้าดีใจหลายถ้างั้นนะ เสาไฟฟ้ามาตั้งแต่ประมาณ10 ปีที่ผ่านมามาดามซีเฮดอัน ก็จะทำบ้านอยู่ที่นี่นะคะ คือ ตรงโน้นแหละค่ะ ที่ดีอยู่นะคะ ทุกคน อันนี้ก็มืดค่ำแล้วเนาะถนนหนทางบ้านมาดาม มืดค่ำอีหลีละเบิด สร้างมาเถอะเนาะเฮานั่งรถเนาะ นี่เถียงนาเนาะเถียงนาหน่อย หรือจะเป็นบ้านน้อยก็ได้นะคะวันข้างหน้าในต่อไปก็ได้อยู่นี่เนาะ ว่าหยังบ่นี่ โอ้นี่แหละชนบทบ้านเฮา มีแค่ต้นไม้ใบหญ้า ถนนหนทางก็ยังดินแดงนะคะ ชีวิตชนบท ก็จะอยู่กับตัวเองมากถ้าอยู่ชนบทแล้วก็ จะไม่ค่อยมีผู้คนเนาะ จะเว้ากับตัวเองมากค่ะ ผู้ใดอยู่ชนบทก็สิเป็นคือมาดามเมืองโพธิ์แหละ เว้าอยู่ผู้เดียวค่ะ ไปไปเมื่อบัดนี้ไป ไปลูกไป แม่เมื่อปะเด้อสันเด้อ เมื่อปะเด้อสันเด้อไปขึ้นไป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  ไปไปไปขึ้น ไปสามารถมานี่มานี่ไปมา บ่เมื่อบ่ ไปไปเมื่อเร็วมานี่ มาขึ้นมา แน่เนาะ เร็วๆมาสิมืดค่ำ อย่าขี้ดื้อมา อยากขึ้นอยู่แต่หา เพิ่น <laughs> มดหยังมาอีกบ้านนี่ จับจอย ไปเมื่อเขาที่แล้ว <laughs> ประจำการแล้วประจำการแล้วเอาเฮ้อพรุ่งนี้นะอาบน้ำวันนี้ งานเยอะมากจนไม่มีเวลาอาบน้ำให้น้องเลย พรุ่งนี้แน่นอนค่ะ ตัดผมด้วย นะ ไปกลับบ้านมืดค่ำแล้วลูกเอ้ย มาแต่ละทีก็ต้องมืดค่ำทุกครั้งเลยอะไป คลิปนี้มาดามขออนุญาตจบเพียงแค่นี้นะคะ อยู่ดีไม่แห้งเด้อค่ะทุกคน เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและติดตามมาดามเมืองโพธิ์เสมอมานะคะ สวัสดีค่ะ